ตามน้ำตกพวกนี้มันจะมี ถ้ำสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้หรือเปล่านะครับ อืม ถ้าหน้าฝนเนี่ยถ้ามันนั่งแบบนี้นะครับ หินอาจจะมีพวกตะไคร่แล้วก็มันลื่นนะครับ โอ้โห ตายไปนี่ญาติพี่น้องอะไรต้องเอาพวก ของมีค่าอะไรใส่เข้าไป แต่เดี๋ยวนี้ของมีค่าไม่ค่อยใส่แล้วนะครับ เพราะว่าจะจดจะเจอปล้นบ่อยนะครับ สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ ที่พักของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ดูแล้วคุ้นๆเหมือนจะเป็นของจงนะครับ เห็นแวบๆอยู่ในคลิปนะครับ อันนี้ผมก็มาอยู่ตรง น้ำตกนะครับ ที่จงมาก่อนหน้านี้ไม่รู้นานหรือยังนะครับ แต่พวกที่พักก็เก่าๆหน่อยแล้วนะครับ พวก หลังคาก็ไม่มีแล้วนะครับ น้ำตกตอนนี้รู้สึกว่ามันจะแบบเล็กลงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง โอ้โห น้ำตกแห่งนี้ก็เหลือเล็กๆเพียงเท่านี้นะครับ มันไม่ได้ ใหญ่เหมือนช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นน้ำตกสวยเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มา พักผ่อนหรือมาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ความคิดแรกเลยเนี่ยก็คือ ผมเนี่ยจะเอาเชือกเชือกมัดกับต้นไม้แล้วผมก็โรยตัวลงไปนะครับ แต่ ผมคิดคิดดูแล้วมัน อันตรายเกินนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนความคิดแล้วนะครับ ผมก็เลย จะเอาเชือกเล็กๆนะครับ แล้วก็ มัดไก่กล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆหย่อนลงไปดูนะครับ ว่าตามไอ้พวก ตามน้ำตกพวกนี้มันจะมี ถ้ำสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้หรือเปล่านะครับ อืมซึ่งจริงๆมันไม่มีหรอกนะครับ แต่ว่าลองหาดูนะครับ อาจจะมีพวกโพรงพวกถ้ำที่มันอยู่ตามผาแปลกๆอะไรอย่างนี้ แล้วอาจจะมีช่องทางเข้าไปในโถงลับอะไรอย่างนี้นะครับ อืม ซึ่งแถวนี้ก็ยังไม่มีใครแบบ เอ่อมาหาอะไรอย่างนี้นะครับ ผมมาเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็ข้างล่างนู่นเนี่ยก็คือ แดนอสรพิษนะครับ ที่ตอนนั้นผมกับจงนอนแล้วก็เจองูเขียวสองตัวนะครับ ก็หนีนะครับแต่ในคลิปนี้ผมก็จะหย่อนกล้องตามผาพวกนี้ดูนะครับ ว่า จะเจอพวกช่องลับ อะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับ อืม โดยก็เป็นเรื่องอะไรนะ ดาบทะลุฟ้าฟัดทะลุเวลานะครับ ที่เฉินหลงแสดงนะครับ โอ้เรื่องนั้นนี่สุดยอดมากครับมันดีนะครับอืมไม่รู้สุดยอดยังไง แต่มันอย่างเดียวนะครับโอเคผมก็จะมัดกล้องกับเอเชือกแล้วก็ พวกไม้ไม้งามอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อที่จะหย่อนมันลงไปได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศแถวๆนี้ก่อนดีกว่านะครับ โอ้โหด้วยมันแบบว่า หวาดเสียวสุดๆ ต้องระวังนะครับ อย่าไปใกล้นะครับ โอ้ผมก็จะอยู่แบบนี้เองนะครับ โอ้โหแจ๋วเลย โอ้โห ชิปต้องระวังให้สุดนะครับ โอ้โหแจ๋วเลย ถ้าหน้าฝนเนี่ยถ้ามันนั่งแบบนี้นะครับ หินอาจจะมีพวกตะไคร่แล้วก็มันลื่นนะครับ โอ้โห แจ๋วแจ๋ว โอ้โห โอ้โห และในตอนนี้ผมก็มัดไอ้กล้องนี้ไว้กับเชือกเรียบร้อยนะครับแล้วผมก็ทำไม้งามยาวๆเพื่อที่จะให้มันพ้นพวก หินพวกนี้นะครับ มันจะได้แบบ ร่วงลงไปข้างล่างนะครับแล้วผมก็ค่อยๆปล่อยเชือกนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ ต้องระวังนะครับ ไม่งั้นกล้องอาจจะร่วงพังได้นะครับ โอเคผมก็จะค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ โอเค โดยโดยระหว่างที่ผมหย่อนไปเนี่ยผมจะไม่พูดเลยนะครับ เพราะว่าผมมองไม่เห็นอะไรนะครับ ถ้าถ้ามีการพูดหลังจากนี้คือผมไป อัดทีหลังนะครับ ผมก็หย่อนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โหและแล้วเชือกก็สุดเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะไปขูดกับกล้องหงกล้องหินหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะครับ โอ้ เรียบร้อย กล้องจะพังไม่พังก็คราวนี้แหละนะครับ หืม กล้องผม หืม โอ้ย โอ้โหรอดนะครับไม่เป็นไร โอ้ย เกือบเกือบ โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนที่บ้างนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห ก็ค่อยๆย่อนไปแล้วนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห กล้องนี้ไปโดนพวกกิ่งมงกิ่งไม้พวกนี้เลย ไม่รู้จะพังหรือเปล่านะครับ อือหืออื้อหือ โอ้โหค่อยๆไปแล้ว โอ้โห เชือกก็สุดเพียงเท่านี้นะครับ อือหือ ไม่รู้ข้างล่างนั้นจะเห็นอะไรบ้างนะครับ โอ้โหติดติด โอ้โห ซึ่งเป็น น้ำตกขนาดเล็กนะครับแต่ฤดูฝนมันก็เป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะครับฤดูแล้งมันก็เล็กๆแบบนี้นะครับ ไว้ฤดูฝนมันแรงๆเนี่ยผมค่อยมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามหา สุสานจินซีนะครับที่มันจะอาจจะมีห้องอยู่ตรงกลางน้ำตกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ ไม่ไม่มีหรอกนะครับสุสานจินซีตรงนี้นะครับจะมีก็นู่นนะครับประเทศจีนนะครับ เขายังหากันไม่เจอเลยโอ้ยน่าจะเจอแล้วนะครับเจอแล้ว ที่มีพวกนักรบอะไรพวกนั้นเยอะๆนะครับ แต่ไม่รู้เจอจริงๆหรือยังครับผมก็ยังไม่ได้ตามเลยนะครับ เท่าที่เท่าที่รู้ก็เขาเจอพวกนักรบเป็นพันเป็นหมื่นคนเลยนะครับ เจ็ดพันหรืออะไรนี่แหละนะครับที่แต่ละคนเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวของตัวเองนะครับไม่เหมือนกับคนอื่นด้วยนะครับ ซึ่งยุคโบราณเนี่ย คนนี้ จะเชื่อกับเรื่องโลกหลังความตายมากนะครับตายไปเนี่ยต้องสุขสบายอะไรอย่างนี้นะครับแม้แต่ยุคนี้เขาก็ยังเชื่อกันเลยนะครับ ตายไปนี่ญาติพี่น้องอะไรต้องเอาพวก ของมีค่าอะไรใส่เข้าไปแต่เดี๋ยวนี้ของมีค่าไม่ค่อยใส่แล้วนะครับเพราะว่าจะจดจะเจอปล้นบ่อยนะครับ ก็เลยเอาพวกของที่เป็นแบบของเทียบกันอะไรอย่างนี้นะครับพวก รถยนต์อะไรนี้ก็อาจจะเป็นพวกรถยนต์กระดาษอะไรพวกนี้นะครับพวกทองก็จะเป็นพวกทองกระดาษอะไรอย่างนี้นะครับไม่เอาของจริงแล้วนะครับแต่สมัยโบราณเนี่ยสักร้อยสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยเป็นพวกดาบจริงๆพวกทองจริงๆพวก ถ้วยไหจริงๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับกำไลลูกปัดอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นของจริงเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในโลกหลังความตายนะครับ จินซีฮ่องเต้ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็แบบ กลัวมากนะครับว่าเขาตายไปเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเขาจะ เหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็สั่งเลยนะครับตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับเขาก็คิดไว้แล้วนะครับ ว่าโลกหลังความตายเขาต้องสุขสบายนะครับ เขาก็ ก็เขาก็ที่เขาเจอก็อาจจะบอกว่า ในห้องที่ จินซีอยู่นั้นเนี่ย จะเป็นห้อง หลายห้องมากนะครับแล้วที่ที่เขานอนอยู่เนี่ยที่ศพเขานอนอยู่เนี่ยผนังเพดานอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นดวงดาวอะไรอย่างนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ จะมีพวกปลาหลอดเนี่ยเป็นพวกแม่น้ำไหลไปไหลมาน้ำตกอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าเขาเจอเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้แล้วนะครับแต่ว่าเขา เขาสันนิษฐานหรือว่าเขามีหลักฐานอะไรก็ไม่รู้นะครับบอกว่า ตอนที่เพิ่งสร้างเนี่ยสวยงามอย่างนั้นเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปเลยละกันนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็เดินทางกลับแค่นี้เองนะครับโดยที่พักนี้ก็เป็นที่พักจงนะครับแต่ไม่รู้ว่าจงมานานหรือยังนะครับ โอเค ผมก็กลับบ้านเลยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับโอ้ สวยงามสุดๆบริเวณแถวนี้ เย็นด้วยนกร้องด้วย